皆さんどうも、おはにーと。ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴー、ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴー、ケーワイエヌ、ケーワイエヌ、大きな声でキューキューキュー。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำทุกคนสนุกกับการทำคลิป วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ พี่จะพามาทำวิดีโอการ์ตูนแบบนี้ค่ะ
おはにーと、ぽいぽいぽい。
ซึ่งการทำเป็นการ์ตูนแบบนี้พี่เคยสอนไว้แล้วนะคะ ใน TikTok EP ยี่สิบห้า กลายเป็นการ์ตูนเข้าสู่โลกการ์ตูนค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่ามีคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะ ว่าไม่สามารถเข้าแอป TikTok จีนได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ส่งรหัสมาให้ในเบอร์เรา หรือเข้าไปในแอปแล้วเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะคะ วันนี้พี่ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้น้องๆได้มาเล่นกัน นั่นก็คือเข้าไปใช้เอฟเฟกต์ทำเป็นการ์ตูนในแอป SNOW ค่ะ ซึ่งมันง่ายมากๆเลยง่ายกว่าแอป TikTok จีนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ไปกันเลยจ้า
อันดับแรกเลยนะคะ เข้ามาที่ Play Store เลยค่ะ แล้ว search หาคำว่า Snow S N O W นี่ค่ะ Snow เมื่อเข้ามาแล้วก็กดติดตั้งเลยจ้า รอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ลองกดเข้าไปเลยจ้า และให้เรากดยอมรับและเริ่มถ่ายรูปเลยค่ะ และกดอนุญาตทั้งหมดค่ะ แล้วก็กดอนุญาตไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มถ่ายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ ให้น้องๆกดที่เอฟเฟกต์ตรงนี้เลยจ้า นี่นะคะ กดเข้าไป ในนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกเต็มเลยนะคะ แต่สำหรับเอฟเฟกต์การ์ตูนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่มีให้เลือกเต็มเลยจ้ะ เลือกเล่นกันดูเลยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นการ์ตูนทั้งหมด แบบนี้ หรือว่าจะเป็นการ์ตูนแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้
ซึ่งเอฟเฟกต์ที่แบ่งครึ่งหนึ่งเป็นตัวเราครึ่งหนึ่งเป็นการ์ตูนมันจะมีเสียงมาให้นะคะ เนี่ยเป็นเสียง How you like that นะคะ ถ้าน้องๆไม่ใช้นะคะ น้องๆก็กดเข้าไปที่กลมๆเสียงตรงนี้เลยค่ะ เสียงมันก็จะถูกปิดลงแบบนี้จ้า ให้เราเลื่อนที่ตัวหนังสือด้านล่างนะคะ เป็นหมวดวิดีโอค่ะ เพื่อที่เราจะทำการบันทึกวิดีโอนะคะ นี่ หรือว่าถ้าน้องอยากใช้เสียงเพลงอื่นนะคะ ก็สามารถเข้าได้ค่ะ โดยเข้าที่เสียงตรงนี้จ้า ในนี้นะคะก็จะมีเสียงเพลงอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เยอะเท่า TikTok ค่ะ นี่นะคะ ก็ลองกดฟังดูนะ เพลงที่ฮิตส่วนใหญ่ก็พี่เห็นมีแต่ How You Like That อะค่ะ แต่เพลงอื่นๆยังหาไม่เจอนะคะ ยังไงน้องๆก็ลองเล่นดูนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะยังไม่ใส่เสียงเพลงนะคะ พี่จะลองอัดวิดีโอให้น้องๆดูก่อนนะคะ โดยพี่จะใช้เป็นการเปิดเพลงจากมือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ นี่ค่ะ
皆さんどうもおはにーと。ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーケーワイエヌケーワイエヌ大きな声でキューキューキュー。
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นะคะ ก็ให้เรากดหยุดนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะนี่นะคะ
皆さんどうもおはにーと。
ก็จะเห็นคลิปที่เราถ่ายไว้
ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーぽいぽい。
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็กระตุกกระตุกนะคะ เวลาที่เราเต้นหรือว่าขยับตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ พี่จึงมีวิธีที่ทำให้วิดีโอไม่ช้าและกระตุกนะคะ วิธีการก็คือให้เราไปถ่ายวิดีโอข้างนอกแอป SNOW ก่อนนะคะ อาจจะเป็นแอป TikTok ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกล้องมือถือของเราก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายบันทึกวิดีโอมาค่ะ แล้วค่อยเอามาใส่ในแอป SNOW อีกที เดี๋ยวลองดูนะคะ นี่จ้าพี่ก็มาเข้าที่กล้องมือถือของโทรศัพท์เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะคะนี่ แล้วก็ทำการถ่ายวิดีโอค่ะ โดยเหมือนเดิมนะคะ พี่ก็จะเปิดเพลงจากมือถืออีกหนึ่งเครื่อง ถ้าเกิดน้องๆไม่มีมือถืออีกหนึ่งเครื่องน้องอาจจะใช้เป็นการจำเนื้อเพลงนะคะ หรือเข้าไปอัดใน TikTok เลยก็ได้ค่ะ โดยใช้เสียงเพลงนั้นแล้วค่อยดาวน์โหลดคลิปลงมานะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มถ่ายแล้วค่ะ โดยถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ
皆さんどうもおはにーと。ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーケーワイエヌケーワイエヌ大きな声でキューキューキュー。
เสร็จเรียบร้อยจ้ากดหยุดบันทึก แล้วก็เข้าไปที่แอป SNOW เลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่แอป SNOW แล้วให้เราเลือกที่ Edit ค่ะ สี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ให้เราอัปโหลดคลิปที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้ขึ้นมาค่ะ นี่จ้ากดเข้ามาแล้วก็เลือกคลิปที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ก็จะเป็นคลิปนี้ ก่อนอื่นนะคะ พี่ก็จะตัดแต่งคลิปก่อนค่ะ โดยกดเข้าไปที่กรรไกรตรงนี้ นี่นะคะก็จะตัดช่วงแรกให้เอาถึงตรงที่เราเริ่มเริ่มเริ่มเพลงขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่
皆さんどうもおはにーと。
แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็เอาให้ถึงจบเพลงพอดีค่ะ เมื่อตัดแต่งเสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่สติกเกอร์ค่ะ วงกลมยิ้มอันนี้จ้า นี่นะคะเราก็ค่อยให้เรามาเลือกเอฟเฟกต์ค่ะ ก็การ์ตูนก็จะอยู่ในหมวกการ์ตูนนะคะ อันนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะใช้เป็นอันที่ครึ่งหนึ่งเป็นการ์ตูนครึ่งหนึ่งเป็นคนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ พอเลือกแล้วเราก็ไม่ต้องกดอะไรนะคะ ก็ให้เรากดบันทึกเลยค่ะ ที่ตรงนี้ ระบบก็จะทำการบันทึกวิดีโอนี้ไว้ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ไปโพสใน TikTok กันนะคะ ไปเข้าแอป TikTok กันเลยจ้า เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดบวกเพื่อสร้างคลิปใหม่เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราทำมาจากแอป SNOW ค่ะ ที่เป็นตัวการ์ตูนนะคะ อันนี้ค่ะ อันแรกเลย เสร็จแล้วก็กดถัดไปค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ครึ่งหนึ่งเป็นการ์ตูนครึ่งหนึ่งเป็นเรานะคะ ให้เรากดถัดถัดไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วพี่ก็จะไปใส่เสียงเพลงนะคะ นี่เข้าไปที่เสียงตรงนี้เลยค่ะ โดยพี่จะใช้เสียงเพลงที่พี่บันทึกไว้เป็นรายการโปรดนะคะ ก็จะเป็นเพลงนี้จ้า
皆さんどうもおはにーと。ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴー。
นี่นะคะ แล้วก็ให้เรากดเครื่องหมายลงมาค่ะ แล้วเลือกระดับเสียงนะคะ กดลดเสียงต้นฉบับลง และเพิ่มเสียงที่เราเพิ่มเข้าไปให้เต็มเลยค่ะ นี่ก็จะได้แล้วค่ะ กดถัดไป แล้วก็กดโพสต์เลยจ้า เรียบร้อยค่ะ รีบๆไปเล่นกันเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
ลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ Fern for Fun ด้วยนะคะ